แรกมาเลย นี่ สุดเท่สุดโหด สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องไข่ต้มคุงกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะ ก็มีกิจกรรม Groza Evo เข้ามานะทุกคนนี่ อันนี้เลย ก็จะมีทั้งหมด สี่ รูปแบบด้วยกัน นั้นก็คือ อ่า skin แรกนะก็ damage สอง เจาะเกราะหนึ่ง skin ที่สองก็อัตราลั่นหนึ่ง ระยะบวกสอง skin ที่สามก็คือลด magazine แล้วก็บวกแม่นยำหนึ่ง เจาะเกราะสอง แล้วก็ skin สุดท้ายนะก็คือระยะบวกหนึ่ง ความเร็ว reload ลดไปหนึ่งนะทุกคน แล้วก็ความแม่นยำขึ้นมาสองนะ skin ที่พี่จะเอานะก็คืออันนี้นะ Groza Airbrush ก็คือมันลั่นหนึ่งบวกระยะสองนะทุกคน ลดความเร็วขึ้นที่ลดความเร็ว reload ลดลงหนึ่งนะคือ เออ แต่ว่ามันดีตรงที่มันลั่นนะทุกคน Groza เนี่ย ถ้าเกิดมันลั่นมันจะดีกว่านะทุกคน เออ พี่ก็ไปดูศึกษามาแล้วว่าเวลาใช้เนี่ยเราส่วนใหญ่เราจะใช้ลั่นมากกว่านะ damage ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ก็คือเอา skin ที่สองดีกว่า เอาอัตราลั่น เรามาสุ่มกันเลยนะทุกคน ก่อนจะไปรับชมกิจกรรมกันต่อนะคะ วันนี้นะคะพี่อยู่กับเว็บฟรีวันโซนะคะ เป็นเว็บสุ่มเพชรสุ่ม ไอ ดี เกมนะคะ วันนี้พี่จะมาสุ่ม ไอ ดี เกมนะคะทุกคนไปสุ่มกันเลย สุ่ม ไอ ดี รอบละ เก้าสิบเก้า เครดิตนะคะ ทุกคนมาดูกันว่าพี่จะได้ไหม ไปเริ่มกันเลย เก้าสิบเก้า เครดิต ไป ตุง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 ได้ไหม จะได้ไหม เฮ้ย ทุกคน ไอ ดี หมวก F ออกเลยว่ะ โอ้โห มาสุ่มกันได้นะคะ เว็บฟรีวันโซนะ เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ นี่พี่มีตั๋ว Evo อยู่หกใบนะ ก็จะสุ่มได้ฟรีห้าครั้งเนาะ ไปเริ่มกันเลยดีกว่า
ไป จะได้หรือเปล่า เราจะออกฟรีไหม ตั๋วห้าใบนี้ ไม่น่านะ <laughs> ปกติสุ่มก็ไม่เคยได้ เออ ไปต่อกันอีกห้าครั้ง โอเคไป มีอยู่สามพันกว่าเพชรนะ เออ ได้หนึ่งใบแล้วเว้ย เอ้ย ออกแล้ว อ่า หนึ่งใบ เราต้องมีทั้งหมดกี่ใบนะ สอง แล้วก็หินอีโว ก็ต้องมีอีกสอง ไปอีกครั้งหนึ่ง ขออีโวอีกสอง อ้า เกือบลงล็อกแล้ว อ่า ได้ตัวอีโวมาหนึ่ง โอเค ไปต่อ ไป แต่มันเหลือตัวอีโวอีกหนึ่งใบ ตัวฟรี มันจะลงล็อกไอ้นี่ตลอดเลยอ่ะ โอ้ เกลือ มาหมุนไปรอบนึงก่อน เผื่อได้ฟรี อ้า ไม่ลงล็อกวะ เศร้ามาก ไปต่อ จะหมดเท่าไหร่เนี่ย หินแปลงร่างก็มีน้อยเหลือเกิน เออ ได้มาสองใบแล้ว เหลือหินแปลงร่างอ่ะทุกคน เราได้มาแล้วค่ะหินแปลงร่างหนึ่งอันอะเอ้ย ไปหนึ่งขอหินแปลงร่างได้ไหม ไม่ได้อะ <laughs> โอ้ย อันฟรีได้พิมพ์เขียวเฉยเลย งงมากทุกคน
ขาดหินแปลงร่างห้าครั้งไป เผื่อได้ พอขาดหินแปลงร่างอะ เออ หินแปลงร่างได้แล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาแลกกันดีกว่านะ พี่จะแลกอันนี้เนาะ ตัวสกิน Airbrush อัตราลั่นหนึ่ง ระยะบวกสอง ก็ความเร็ว reload ลดลงหนึ่ง แลกมาเลย นี่ สุดเท่สุดโหด เดี๋ยวเราลองไปสวมใส่แล้วก็ไปยิงกันดีกว่าเนาะ จริงๆอ่ะพี่มีตัวนี้แล้ว อัตราลั่นสอง แม่นยำลดหนึ่ง แต่อันนี้สกินเท่ดีนะ ใช้ไปเลย แล้วก็ไปลองยิงกัน มาดูว่ามันจะลั่นขนาดไหนนะทุกคน ถือว่ารัว รัวมาก นัดละสามสิบเจ็ด รัวๆโดนหัว สองร้อยเจ็ด เออ สองร้อยสาม ประมาณนี้ แต่รัวอยู่ นี่นะทุกคน สกินก็นี่ โอ้ มันเข้ากับสกินหมัดพี่เลยนะ สีม่วง เออ ก็เท่ดีนะทุกคน โอเคนะทุกคน สำหรับสกิน Groza นี่พี่ก็หมดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาคำนวณกันว่าหมดไปเท่าไหร่นะ สำหรับสกิน Groza Airbrush นะ พี่หมดไป หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เพชรเท่านั้นนะทุกคน โอ้ ก็ถือว่าเป็นราคาเพชรที่พอเหมาะสมควรนะ แต่ถ้าพี่มีไอตั๋วแปลงร่างนะตะกี้ที่พี่ก็ไม่ต้องสุ่ม พี่ก็ไม่ต้องเสียไป สองร้อยเจ็ดสิบ เพชรนะทุกคน ก็สำหรับสกินนี้ก็ไม่แพงมากนะทุกคน ก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่ง เออ สำหรับกิจกรรมอื่นนะ นี่ก็มีอันนี้นะทุกคน พี่ก็เก็บเรียบร้อยแล้ว รับเรียบร้อยนะ ถ้าน้องๆแบบไม่อยากเล่นไอที่มันเป็นมินิเกม อันนี้นะ น้องๆก็สามารถแลกดาวนี้ได้ เออ ก็อย่าลืมเข้ามาสุ่มเข้ามาลองเล่นนะทุกคน สกินนี้ก็หมดไม่เยอะมาก Groza ก็สำหรับถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ